สป
ครับ
พี่ผมแค่ ออกไปแล้วมันพฤติการมันน่าสงสัยผมเลยถ่ายรูปไว้มันไปฟ้องผมให้ทนายฟ้อง บอกว่ามันก็ไม่ยากหรอกไอ้ห่าเอ้ย
ครับ
เดี๋ยวกูจัดการให้
ครับ
ผมจัดการไงไหม
ไม่ทราบครับ
<laughs> ทนายย้ายสำนักงานไปไหนก็ไม่รู้
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพีครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินครีมแต่งผมดำตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ใช่น้ำยาย้อมผมและก็ไม่มีสารเคมีที่เกี่ยวกับน้ำยาย้อมผมนะครับแต่เป็นครีมเอาไว้แต่งผมดำใช้งานยังไงก็หลังจากเราสระผมเสร็จแล้วเป่าผมแห้งแล้วแล้วก็เอาครีมเนี้ยทาเข้าไปผมจากขาวๆงอกๆเนี่ยจะกลายเป็นสีดำนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดู before after กับคุณแม่ผมเลยนี่พรีเซนเตอร์นะฮะอ่ะคุณแม่ครับเดี๋ยวเปิดหีบห่อมานะครับ ฟ้าบ ก็จะเจอครีมนี่นะฮะ100มิลลิกรัม มีหวีมาด้วยนะครับให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปอ่านดูเดี๋ยวผมจะ insert ให้ก็ได้นะครับวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงอื่นใดนะครับเนื่องจากครีมเมลินนั้นมีส่วนผสมของสารบำรุงสุขภาพเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วหลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็หวีจะทรงได้ตามต้องการนะครับเส้นผมจะอยู่เป็นธรรมชาติไม่ต้องล้างออกเมื่อเส้นผมมีสีเข้มขึ้นตามต้องการแล้วครับควรใช้สม่ำเสมอสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง หรือทุกครั้งที่สระผมนะครับเพื่อดำรงความเป็นสีดำที่ต้องการไว้และไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์นี้ปนกับผลิตภัณฑ์อื่นนะครับเพื่อนๆครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับเราก็ค่อยๆใช้ระยะเวลานะครับบำรุงผมอย่างต่อเนื่องนะครับสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเจ้าตัวครีมเมลินเนี่ยจะช่วยกลับให้ทำให้เราผมที่หงอกขาวเนี่ยกลับมาดำแล้วก็เงาเป็นธรรมชาติด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้มีสารประกอบจากสารเคมีใดทั้งสิ้นนะครับ สารประกอบก็คือนะครับมีกาเมงหญ้าหางม้าแล้วก็ขิงนะครับ ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดเลยนะครับไม่ต้องกลัวแสบไม่ต้องกลัวระคายเคืองใดทั้งสิ้นนะครับ กล่องนี้เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับสวัสดีครับผมโอ๊ค วีไอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามากดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ราคา6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะในบริเวณ
อ่า ไม่เกิน200 โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน200 โล
ไม่เกิน200 โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค 90 ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มี 2 แบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลอ่ะทานแล้วแบบสดชื่น
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุมเหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน อันนี้เหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong 2แบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ID Line ของพี่บิลลี่เลย ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ1กระปุก100 กรัมราคา190 บาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ID Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้น เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
แต่ไม่ใส่30นะใส่แค่28เอาไว้แต๊กแต๊กแต๊กให้สปริงมันทำงานหน่อยแต่ไม่ได้สะพายแบบ โอ้โหคาวบอยเลยนะก็มีกระเป๋าอย่างเงี้ยครับกระเป๋ายีนน่ะกระเป๋ายีน ที่มัน ใบละ100 กว่าบาทซื้อตลาดนัดอ่ะ14แม็กผมก็ใส่ไว้ในนี้ระเบิดผมก็ใส่ไว้ในนี้ไปไหนก็สะพายกระเป๋าใบเดียว แต่ถ้าจะเข้าป่าหรือจะต้องเข้าชาร์จกันก็เอามาคาดดึงให้มันแน่น ก็ M16 M ผมก็ใช้ M203 M79 ด้วย M7 เพราะนั้นอุปกรณ์ผมจะเยอะหน่อยไง ระเบิดมือก็มี M79 ก็ต้องลูก12นัด ไอ้ M16 ก็โอ้โหลูกเพียบเลย2อัตรายิง แต่เด็กเดี๋ยวนี้มันก็แค่3แม็ก
ครับ
มีกระสุนกี่นัดก็ไม่รู้ เช็คดูกระสุนบ้างผู้บังคับบัญชาบางทีมันเอากระสุนไปเล่นไฮโลกันมันไม่มีเงินเล่นมันก็เอากระสุนแทงกันอะไรกันเงาเงาอยู่ป้อมยามก็เอากระสุนแทงไฮโลไอ้คนเล่นเสียก็อาจจะคาแม็กไว้2 นัดหรือเปล่าก็ไม่รู้มานะฮะ
ครับ
เพราะแล้วมันไม่ ยังตายกันอีกเยอะเลยเป็นห่วงยุทธวิธีแบบนี้ยังตายกันอีกเยอะนะครับ
ครับ พูดถึงกระสุนไปเล่นไฮโลผมนึกถึงเรื่องเล่าท่านที่ท่านไป ขายเสื่อน้ำมันแล้วท่านวิ่งไปยืมปืนดาบปรากฏว่า
คืออย่างนี้ครับไอ้ตำรวจสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับปืนสั้น
ครับ
เพราะเขาใช้ปืน05นาโต้
ครับ
308นะปืนกลมือใช้ลูกไรเฟิล308นะ05นาโต้หรือไม่นั้นก็ปืนคาบาย
ครับ
ปืนคาบายลูกมันเยอะอยู่แล้วบรรจุ30นัดเขาใช้กันอย่างนั้นไอ้ปืนสั้นนี่แบบพกไปก็หนักเอวอ่ะ
ครับ ครับ
เขาเลยมีกระสุนติดเขาไว้3นัด
ครับ
กัน คือเขามีแม็กตัวเดียว2ตัวก็กันสปริงมันอ่อนมันล้า
อ๋อครับ
ก็เขาจะใส่แค่นั้นแหละ3นัด4นัด
ครับ
เว้นแต่จะออกไปทำงานจริงเขาจะอัดเต็มและมีกระสุนสำรองแต่ส่วนใหญ่จะใช้ปืนยาวกันไงนะมา
ครับ เป็นไปเพราะวิถีชีวิตไหมว่าท้องที่ที่อยู่มันเป็นไกลปืนเที่ยงมันไม่ค่อยมีเหตุก็เลยด้วยความเคยชินก็เลยไปถึงก็เข้าเวรกลับบ้าน
เขาเรียก เอาลูกติดปืนเข้าไว้ก็มีแค่ 3-4 นัดอย่างนั้นน่ะ
ครับ
เรื่องปกติของเขาอยู่แล้วเพราะเขาจะใช้ปืนยาวเป็นหลัก
อ๋อ
จะใช้ปืนยาวเป็นหลักไปไหนเนี่ย
ครับ
ปืนสั้นบางทีใส่เป้ไปด้วยซ้ำไปเขาไม่พกนะครับ
ครับ แต่วันที่ท่านบุกเดี่ยวไปปราบใช่ไหมฮะ ไปปราบเจ้าคนที่ค้าอาวุธแล้วท่านวิ่งไปยืมปืนดาบปรากฏว่าดาบมีอยู่3 นัด ใช่ไหมแต่ท่าน
3 นัด4นัดก็ไม่รู้ทั้งสองก็บอกเลย
เป็น EP แรกเลยที่ผมสัมภาษณ์ท่านใน
จะเป็น
EP แรกเลย
ใช่จะเป็นไอ้โครุ่นสงครามโลกครั้งที่2 นะ
ครับ ครับครับ
ของพี่เฉลิมชัยดาบเฉลิมชัยหัวหน้าสพต.หนองรี
ตอนนั้นท่านเป็นผู้กองไงแต่ไม่ผิด
เป็นร้อยตำรวจเอกนะฮะมาอีกคนก็เป็นปืน
แล้วเอก
automatic .38 ซูเปอร์ลาม่าก็มี 3นัด
มีกี่นัดครับ คนร้ายมีกี่นัด
คนร้ายมันหลายแม็กเลย 11 มม.หลายแม็กเลย
ท่านมา ครับแต่ก็โดนกลยุทธ์ท่านไปเรียบร้อยเลยไม่ต้องออกแรง
ใช่ ไม่คือคนร้ายเนี่ย ถ้าเราแฝงตัวเข้าไปประกบตัวมันได้แล้วเนี่ย
ครับ
โอกาสต่อสู้กันเราชนะเนี่ย มีสูงเนื่องจากเราเนี่ยเป็นคนสั่งเกม
ครับ ครับ
เช่นบอกจะวิ่งตอนไหน สมมุติว่าจะวิ่งกันเนี่ย เราเป็นคนสั่งนะวิ่ง เราจะออกตัวได้เร็วกว่าไอ้คนรับคำสั่ง
ครับ
เสี้ยววินาทีหนึ่ง เราเป็นคนบอกหยุดนี่ตำรวจเราจะแสดงตัวตอนไหนก็ไม่รู้มันไม่รู้
ครับ
มันก็คิดว่าเราเป็นพ่อค้าเงี้ยผมบอกหยุดตำรวจกว่ามันจะชักกว่าจะดึงมานี่เราก็ปุ๊บได้แล้ว
ครับ
ก็จะเร็วกว่าแต่ถามว่าเรามีสิทธิ์ตายไหมก็ต้องทำใจนะถ้าเป็นอาชีพตำรวจ
ครับ
แล้วเข้าไปทำงานอย่างเงี้ยแต่ต้องคิดว่าชีวิตได้กำไร ถ้าตายเนี่ย เราได้ขั้น
ครับ
ถ้ามันตายเราก็ได้สองขั้น
ครับ
ถ้าเราตายเราก็ได้ขั้นได้ชั้นยศถ้าคิดอย่างเงี้ยกำลังใจมันจะมี
ครับ
ผมทุกวันนี้เขาบอกเอาไปไหนทำไมไม่เอาลูกน้องติดตามอะไร ไม่ต้อง
ทำไม
คือฮะ
ไม่มีคนติดตามครับ
โอ้ มันสู้เราไม่ได้ ต้องไปห่วงมันด้วยเงอะเงอะงะงะจะทำปืนลั่นใส่เราหรือเปล่าไม่รู้ต้องไปปกป้องมันด้วย
ต้องมาปกป้องมาคุ้ม ครองไปห่วงเขาด้วย
ของผมเนี่ยผมไปกับมันเนี่ยมันมีปืนกระบอกผมมีปืนกระบอกสู้ผมคนเดียวกูมีสองกระบอกแล้วก็สมองเดียวกันความแม่นความชำนาญเรามีมากกว่ามัน
ครับ
และพริ้วกว่า
ครับ
ม้วนหน้าม้วนหลังจะลงล่องห้วยอะไรเนี่ยขับรถไปกูก็จอดเกาะกลางแล้วเบรกยิงกันมันก็แล้วกันนะมาเหอะมา
ถ้าใครไม่เข้าใจที่ท่านเรวัตเล่านะไปดู EP เก่าๆในช่องผมตั้งแต่คุณเหลทองคำ
โอ้
<laughs> แล้วแบบผู้กองปืนลั่นอะไร
ไอ้กองปืนลั่นตอนนี้มันเป็นผู้กำกับแล้วนะไอ้ปืนลั่นนะมันบอกนายครับขอความเมตตาจะเอ่ยชื่อผมนะ
ผู้กองปืนลั่น อย่าเล่า
ผมตอนนี้เป็นผู้กำกับอยู่บอกกูก็จำชื่อมึงไม่ได้อะรู้แต่ว่าไอ้เหี้ยแอคอวดสาวอย่างเดียวเลย
ครับแล้วก็มีเรื่องโอ้หลายๆเรื่อง ไปบุกหันมาอ้าวกูวิ่งมาคนเดียวนะ ถ้าใครฟังท่านเรวัตตั้งแต่ EP แรกจะเรื่องพวกนี้ท่านจะได้ฟังหมดนะปืนไปยืมมาก็ไม่มีลูกนะแล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งในเพจผมมีคอมเมนต์เยอะ แต่ผมไม่ส่งให้ท่านอ่านนะเดี๋ยวจะไปรบกวนสมองท่าน ผมไม่อ่านเจอเมนต์หนึ่งบอกว่า ปากดีนักนะเรวัตเจอใบคานแล้วจะหงอยแล้ว มี FC ท่านมาตอบบอกไอ้ควายมึงรู้จักท่านหรือเปล่าผมก็เลยไปตอบว่า บอกว่าใครหงอยครับใบคานหงอยหรือท่านเรวัตหงอยคนก็มาลงทัวร์ลงด่าไปด่ามา
ถามว่าผมจะบอกให้นะ ประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีใครมีอิทธิพลหรอก
ครับ
หนึ่งมึงอย่าไปรับตังเขา สอง เราเป็นตำรวจเรามีอำนาจหน้าที่ เขาพกปืนมา ต่อให้เขาใหญ่เป็น อะไรก็ช่างนะครับ
ครับ
เรามีอำนาจจับกุม
ครับ
หนูเป็นแค่10ตำรวจตรีเนี่ยและหนูเข้าไปจับกลุ่มปรากฏเขาเป็นญาติเลยนี่เป็นพ่อเป็นอาของผู้ยิ่งใหญ่เลย
ครับ
นะครับ ก็บอกกับสมัยผมเขาเรียกสารวัตรใหญ่หรือผู้กำกับบอกท่านครับผมจับไปแล้วครับ ท่านจะสั่งปล่อยก็เป็นอำนาจท่านครับ
ครับ
เขาไม่กล้าสั่งปล่อย ไอ้ผู้ยิ่งใหญ่ที่มาทั้งฝูงรถเป็นขบวน 5-6 คันเนี่ย มันก็จะต้องเข้าห้องขังควบคุม ถึงมันจะสนิทกับผู้กำกับเราหรือผู้การเราหรือผู้บัญชาการเรา อาจจะให้นั่งข้างนอกแล้วสอบเขาต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ครับ
แล้วเราเป็นอาชีพที่ขึ้นลำปืน M16 มีกระสุน คนอื่นจะเอาไปพกปืนทำไมจิ้มฟันก็ได้แต่ผมพกแม่น M16 เบิกก็แม็ก14แม็ก15แม็กคาลำอย่างนี้คาดกระสุน M79 ของหลวงมีอะไรก็เบิกไป
ครับ
ก็สู้กันและเรามีเงินเดือน เรามีเงินเดือน เราไปจ้องเขา เฝ้าเดือนหนึ่งนายเขาว่าโอ้โหขยันมุมานะน่าดูเลยมันต้องทำมาหากินเพราะนั้นไม่มีใครใหญ่ แต่หนูอย่าไปทำตัวเป็นคนไร้ค่าพอไปรับตังเขา พอไปรับตังก็พูดไม่ออกพอขืนจะแข็งพูดไปเดี๋ยวกูจะเอาเรื่องมึงไปเปิดโปงนะมึงเคยรับตังกูมึงจะต้องถูกออกนะ
อืม ครับ
มึงจะเป็นขี้ข้าเขาทั้งชาติเลยเงินเดือนเรามีเท่าไหร่ก็กินแม่งแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรก็ปลากระป๋องมาม่ากินไป
นึกถึงชาน้ำกล่อง เมื่อกี้ที่คอมเมนต์ใบคานใช่ไหมใบคานเนี่ยเอาชาน้ำกล่องมาให้ท่านพร้อมเงินสด200,000 บาทเผอิญวันนั้นท่านไม่ทานเอาไปให้ลูกน้องทานด้วยความไม่รู้ว่ามีเงิน
ไม่รู้ก็คือมันให้เนี่ยเหมือนไอ้โอ๊กเอาชามาให้เนี่ยผมก็จะให้เด็กเอ้าแบ่งไปกินเพราะกินคนเดียวมันไม่หมด
ครับ ครับ
มันเอามาให้ก็ไอ้ร้านมึงไว้กินที่ห้องวิทยุว่าเผื่อใครมา
แจ็คพอตลูกน้องท่านเลย
มันแกะชา
แจ็คพอตเลย
ไปเจอเงิน
โอ้โห
มันก็คิดผมซ่อนเมียเขาไว้แล้วมั้งมันก็เลยไม่กล้าอมมาเนี่ย
นึกว่าท่านซ่อนแล้วลืมอะไรเงี้ย
ใช่คิดว่าซ่อนแล้วลืมบอกกูมีเงินที่ไหนแล้วไอ้เหี้ยตั้ง200,000สร้อยกูยังจำนำอยู่ร้าน
ครับ
ทองในตลาดยังไม่ได้ถ่ายเลย
สุดท้ายท่านเอาไปคืนไหม
ฮะ
เอาไปคืน
คว้างคืนเลย เอาคว้างคืนเลย
ครับ
ผมรู้จักไอ้น้อยไงลูกใบคาน
ครับ
ตอนนั้นไอ้หยองมันหนีไปแล้ว
ครับ
ไอ้น้อยบอกไอ้น้อยมึงทำอย่างนี้ไม่ดีไอ้เหี้ย
ครับ
ดูถูกกู
อืม
ใช่ไหม
ครับ
เวลาจะคบคนเนี่ยมันต้องคบกันที่น้ำใจก่อน
ครับ
ไม่ใช่ไปรังแกชาวบ้านแล้วเอาศักดิ์ศรีกูความเป็นตำรวจกูไปข่มเหงรังแกเขาอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
กูต้องเป็นคนกำจัดมือ
ครับ
นะมา
เหมือนที่ท่านบอกเวลามีเจ้าของกิจการโรงงานโรงสีให้ตังมาท่านบอกว่าเอาไปสร้างศาลาหลังคาโรงพักเถอะเอาไปสร้างที่จอดรถเถอะคือไม่ต้องมาให้ท่าน
มันทำให้ส่วนรวมเข้าไปเถอะไอ้ตังผมอยากได้นะไม่ใช่ไม่อยากได้นะท่านลองเอาตังมาให้ผมที่
ครับ
แต่ถ้าเอามาให้แล้วต้องให้ผมละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือผมไปเสียความเป็นธรรมไปรังแกกับอีกฝ่ายอย่างเงี้ยผมไม่ทำ
ครับ
นะครับแต่ ไอ้โอ๊กมีรายได้มาให้ผม10,000อย่างเงี้ยก็เอา
ครับ
นะครับผมถือว่าเป็นเงินบริสุทธิ์
เป็นเขาเรียกอะไรเป็น
เป็นเงินบริสุทธิ์
สินน้ำใจ
เหมือนเราเป็นพระเหมือนเราเป็นพระเขาถวายด้วยความเคารพศรัทธาผมก็โอเคนะแต่ถ้าบอกหลวงพ่อเดี๋ยวถวายหลวงพ่อ10,000แล้วหลวงพ่อช่วยกล้าไก่ให้ผมตัวงั้นผมไม่ทำ
ครับ ครับ อืม
นะครับ
ครับ
มันก็ถือว่าเราไม่ใช่คนดี 100% มันไม่มีใครดี 100% หรอกนะครับมาเนี่ยแต่ต้องพิจารณาดูต้องพิจารณาว่าควรจะคบใครจะวางตัวอย่างไรแล้วผมจะบอกพวกน้องๆที่ไม่พกปืนนะ
ครับ
มึงจะตายแบบหมา ตายแบบไร้ศักดิ์ศรี นะครับเขาให้คือถ้าตำรวจ10ตำรวจตีไปถึงร้อยตำรวจโทเนี่ยเขาต้องให้มีใบพก ผู้บังคับบัญชาเขาให้มีใบพกนะครับแล้ว ร้อยตำรวจเอกขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องมีใบพกถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ มันก็ต้องพกเพราะความเป็นตำรวจมันเป็นตลอด เป็นตลอด24ชั่วโมง คุณจะบอกเฮ้ยผมแต่งเครื่องแบบมาผมเป็นนายแพทย์แต่ดันแต่งเครื่องแบบไป <laughs> ว่าจะไปให้แม่ดีใจไปเจอคนร้ายชิงทรัพย์บนรถเมล์แล้วมึงไม่จับกุมเขาเนี่ยมันจะบอกผมเป็นแพทย์ครับไม่ได้ผิดอีกนะ
ครับ
ตำรวจมาเลยไม่แต่งเครื่องแบบนั่งรถประจำทางมาเนี่ยเกิดไปเจอเหตุซึ่งหน้าแล้วไม่จับเนี่ย
โดน
มันถือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
แปลว่าเขาต้องเป็นตำรวจ24ชั่วโมง
ต้องเป็นตำรวจ24ชั่วโมง อาบน้ำอยู่เนี่ยนะสมมติลาพักร้อนเลยไปเที่ยวดอยอ่างขาง
ครับ
อาบน้ำยังโป๊อยู่กางเกงในก็ไม่มีผ้าเช็ดตัวไม่ได้ใส่เขายิงกันตายอยู่ไงตะโกนมาหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่มีอะไรติดร่างกายสักชิ้นไอ้นั่นเลยเตะสวนมานัด ปั้งเข้าไปหงายท้อง ไอ้คนเตะเนี่ยถือว่าทำร้ายเจ้าพนักงาน
เจ้าหน้าที่ ขณะปฏิบัติหน้าที่เลย
ขณะปฏิบัติการขี้ นั่งอึอยู่เนี่ยนะมาเนี่ย เอ้ยแล้วมันมีอาชีพไหนวะที่ว่ากฎหมายมันคุ้มครองเราขณะเนี้ย
ครับ
แสดงตัวไปยุดกูตำรวจนะแต่ก็นั่งอึอยู่ไง
ครับ
ไม่มีอะไรติดตัวเลยไอ้นั่นเตะสวนมาเลยปังเข้าไป
ครับ
ผิด
ขณะปฏิบัติขี้ด้วย
ปฏิบัติ <laughs> ทำร้ายเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติการขี้
ปฏิบัติ ขี้
โอ้
เมื่อกี้ท่านพูดเรื่องหนึ่งดีตอนนี้ฮะผมเห็นใน TikTok เนี่ยสายตรวจ โดนเยอะมากอ่ะเปิดเพลงดังบ้านงาน ล่าสุดผมดูสายตรวจก็เข้ามาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยเออมึงกูเป็นใครนั่นนู่นนี่มึงอะไรวะนายนี่ เขาก็น้องก็ทำอะไรไม่ถูกฮะก็น้องๆอายุเท่านั้นด้วยอะไรด้วยก็คือต้องรอร้อยเวรมารอยมาเมื่อกี้ท่านให้กำลังใจได้ดีแล้วนี้ท่านครับแล้วถ้าเกิดว่าเอางี้เอาสายตรวจเอารุ่นน้องเลยที่ปราบปรามที่อะไรเงี้ยถ้าไปเจอบ้านงานไปต้องไประงับเหตุผัวเมียทะเลาะกันแล้วไปเจอขายยงขายใหญ่เบ่งกลางเนี่ยหน้างานเขาควรแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไงครับ เพราะบางคนทำตัวไม่ถูกอย่างในคลิปเนี่ยฮะ
อย่างนี้ครับไอ้หนูผมเห็นคลิปนี้แล้ว
เห็นใช่ไหมฮะ
เห็น เปิดเพลง
ที่สุดท้ายต้องมาขึ้นรถหนีกลับขี่มอเตอร์ไซค์หนีกลับมา
อย่างนี้นะ ก็หนูใช้วิธีอย่างนี้ลูก ขับมอไซค์ไปบอกว่า มีประชาชนเดือดร้อนรำคาญครับอย่าไปบอกว่าไอ้ข้างบ้านแจ้งนะครับ <laughs> บอกมีประชาชนเดือดร้อนรำคาญครับ
สวยดิ ครับ
งดใช้เสียงช่วยงดใช้เสียงด้วยครับหรือเบาเสียงด้วย ทำไมไอ้เหี้ยไม่รู้จักกูเหรออะไรเงี้ยอย่างเงี้ยนะในคลิปนะก็ไม่ต้องก็วิทยุไปบอกผู้บังคับบัญชา
ในคลิปเลยเป็นในคลิปอย่างนี้เลย ครับ ครับ
บอกผู้บังคับบัญชาขอกำลังสนับสนุนด้วยครับ
ครับ
ขอกำลังสนับสนุนเลย นะครับขอกำลังสนับสนุนไม่ต้องไปโต้เถียงอ่ะ เพื่อที่จะทำการจับกลุ่ม เพื่อที่จะทำการจับกลุ่ม
ครับ
นะครับ ทำการจับกลุ่มเด็กมันไม่รู้กฎหมายมันก็บอกเอ้ยจะเข้าไปจับกลุ่มได้ไงมันเขากินเหล้าอยู่ในบ้านเขามึงเข้ามาบ้านกูบุกรุกนะมาอย่างเงี้ยนะ
ใช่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 ตามคลิปเลยตามคลิป
ตามคลิปเลยมึงเข้ามาบ้านกูบุกรุกกับเหตุซึ่งหน้าเนี่ย
ครับครับ ครับ
มึงไปอ่านวิอาญาดู มันเป็นเหตุหนึ่งไล่ติดตามคนร้ายอย่างกระชั้นชิดสองเนี่ยเข้าไปค้นโดยไม่ต้องใช้หมายศาลเนี่ย พยานของกลางหรือสิ่งของที่จะต้องยึดอาจจะถูกทำลายซ่อนเร้นหรือเคลื่อนย้ายได้ง่ายสามพบเหตุซึ่งหน้าเห็นเขาเล่นไพ่ในบ้านอย่างเงี้ยก็เข้าไปจับได้เลยไม่ต้องมีหมายค้น
ครับ
อันนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแต่เด็กมันไม่มีความรู้จะก้าวไปบ้านเขาจะไปจับคนไหนว่าเปิดเพลงเสียงดังมันก็ไม่ใช่
ครับ
และโทษมันก็แค่ละหุโทษโทษแค่ปรับ
ครับ
ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงหนูไม่ต้องไปเสี่ยงอย่างนี้ล่ะวิทยุแจ้ง20คือร้อยเวรระดับ ร้อยเวรในร้อยมาแล้วเดี๋ยวสายตรวจรถยนต์ก็มา
ครับ
ถ้าสายตรวจรถยนต์มาคู่กับไอ้นี่สองคัน มอไซค์สองคนสายตรวจรถยนต์มาอีกสองคันยังจับไม่ได้ก็แจ้งผู้กำกับเลยผู้กำกับครับมาจัดการเลยครับ เหมือนหมาจะกัดกันไงไอ้พวกนี้พวกเยอะไง
ครับ
ผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วยกำลังเมาด้วยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
มา ไอ้ตำรวจมาหลายคนก็จะนั่นเหมือนตำรวจฝรั่งอ่ะพอมีอะไรไอ้พวกนี้เป็นสายตรวจไปพบเหตุเขาก็จะแจ้งหน่วยเสริมมา
ครับ
แจ้งหน่วยเสริมมาหนูไม่ต้องไปทะเลาะนะครับไม่ต้องไปทะเลาะ
ขอกำลัง
มา ขอกำลังเสริมอ่ะ
นะครับ เพราะเห็นในคลิปโดนอย่างนี้เยอะฮะหลายๆแบบแล้วก็บางทีก็ ทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายน้องก็ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านนั้นโดยที่ไม่รู้จะไปต่ออย่างไรเหมือนกันนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งครับ อันนี้ FC ก็ถามมาเยอะว่า ตำรวจ เจอวัยรุ่นเนี่ยครับ ข้างทางซื้อเตี๋ยวออกมาซื้อกับข้าวให้แม่นึกจะพอใจให้หน้ามึงตอบขอเชิญตรวจปัสสาวะอย่างเงี้ยใช้สิทธิ์อะไรทำได้ครับท่าน มันเดี๋ยวนี้มีกฎหมายคุ้มครองตรงนี้ไหมฮะหรือว่าเขาพอใจจะสงสัยไอ้ขอบตาดำหน้ามึงตอบมีอาการพิรุธเขาเรียกตรวจปัสสาวะได้เลยอันนี้คนคอมเมนต์มาเยอะ
คือ ต้องเอาอย่างนี้ก่อนนะ
ครับ
ตำรวจเนี่ยเขาไม่พบสิ่งผิดปกติเนี่ยเหมือนกับ คุณเดินไปกับภรรยาคุณเนี่ย
ครับ
เขาจะบอกเฮ้ยโอ๊กตรวจ
ครับ
ปัสสาวะหน่อยอย่างเงี้ยเขา ปฏิบัติไม่สมควรน่ะ ควรให้เกียรติเขาอะ
ครับ
แต่ถ้าขี้แคบขี้ยามานั่งคอสะพาน <laughs> สักลายเต็มตัวอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ต้องไปให้สิทธิ์ตามกฎหมายแล้วจิกหัวแม่นมาเลย
ครับ
มึงมาทำอะไรเนี่ย
ครับ
ผมเป็นผู้กำกับบ้านโป่งนี่นะ
ครับ
มีนั่งอย่างเงี้ย
ฮะ
เรวัตไม่ตรวจปัสสาวะหรอก
ทำไมฮะ
ตบล่วงสะพานเลย มาเนี่ย
ครับ
เอ้ยไอ้หนูอย่ามานั่งตรงนี้แต่จะเตือนก่อนนะหนูอย่ามานั่งตรงนี้ผู้หญิงเขาจะผ่านเนี่ยมันกวนตีนเขาเขาระแวงมึง
ครับ อ่า ครับครับ
เพราะนั้นเนี่ยอย่ามาทำอย่างนี้
ครับ
เป็นศิษย์ผมยังมานั่งเนี่ยก็จับเลยลงก็จับโยนลงแม่น้ำเลย ผมก็ไม่เห็นมันไปแจ้งว่าผมพยายามฆ่า มาเนี่ยตบเลย
เป็นศิษย์ผมด้วยนะครับโอ้รู้กฎหมายด้วย
เด็กเหี้ยมันบอกผมผิดข้อหาอะไรกวนตีนเจ้าพนักงานไง หรือมึงจะเอากับกูอะ เราต้องดูแลความสงบเรียบร้อยไม่มี
ครับ
อ้าวคุณถาม FC อยู่บ้านโป่งลองคอมเมนต์มาสิว่าใครโดนบ้างอะ
ครับ
มาเนี่ยก็ใช้กฎหมายอย่างเงี้ยแต่ว่า เด็กๆเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้ละ แล้วก็ทำได้เฉพาะผมด้วยนะ
ครับ
สวปผมนะ
ครับ
พันเอกณรงค์เดชศักดิ์สมบูรณ์จับแค่จะถ่ายรูปมันนะมันไปฟ้องเลยหาว่าละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอะไรก็ไม่รู้
ท่านณรงค์โดนเนี่ย
ท่านณรงค์เดชนะไอ้หมูอ่ะผู้
ครับ ครับ
สวป
ครับ
พี่ผมแค่ ออกไปแล้วมันพฤติการมันน่าสงสัยผมเลยถ่ายรูปเขาไว้มันไปฟ้องผมให้ทนายฟ้องบอกว่ามันก็ไม่ยากหรอกไอ้ห่าเอ้ย
โอ้โห ครับ
เดี๋ยวกูจัดการให้
ครับ
ผมจัดการไงไหม
ไม่ทราบครับ
ทนายย้ายสำนักงานไปไหนก็ไม่รู้ ทิ้งสำนักงานล้างอยู่
โอ้
ทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินผมทำหน้าที่ผมคุณทำหน้าที่คุณ
ครับ
ไอ้ห่าตำรวจเขาทำหน้าที่ไม่ใช่เขาไปจับกันแก้ผ้าถ่ายรูป ไอ้อย่างนี้กวนตีน
ครับ
นะมา ทนาย
แต่ว่าถ้าตามข้อกฎหมายคือคนที่จะตรวจปัสสาวะได้เดี๋ยวให้ความรู้ก็คือต้องเป็นปปสที่มีบัตรปปสใช่ไหมครับที่จะขอตรวจปัสสาวะเนี่ย
เฮ้ย
หรือแล้วแต่ดุลพินิจ
ไม่ ความเห็นผมนะ
ครับ
ไอ้ปปสเนี่ยหวงจังเลยบัตรปปสเนี่ย
ครับ
จะออกให้ตำรวจเนี่ย ไม่ต้องไปออกให้เขาหรอกมึงทำคนเดียว ไอ้ปปสมึงทำคนเดียวผมก็เป็นที่ปรึกษาปปส
ครับ
ในเมื่อหวงอำนาจเขาไว้ไม่ต้อง เพราะคุณหวงอำนาจเขาไว้อย่างนี้ไงยาบ้ามันยังเต็มบ้านเต็มเมือง ยาบ้าเต็มบ้านเต็มเมืองเพราะคุณหวงบัตรเนี่ย ถ้าเป็นผมนะ ในเมื่อใครจะไปตรวจปัสสาวะช่วยกันตรวจปัสสาวะคุณออกให้เขาไปเลยตำรวจ 230,000 คนออกไปเลย
ครับ
เขามากินเงินเดือนปปสป่ะ ไม่ได้มากิน กรรมการผมไม่ได้เป็นกรรมการพิจารณานะขี้เกียจไปนั่งพิจารณาจะให้บัตรปปสเนี่ย
ครับ
ถ้าห่วงไว้เอาไปทำเองเลย แล้วเวลายาเสพติดระบาดเนี่ยอย่ามาด่าตำรวจไปด่าปปสโน่น ก็มึงห่วงอำนาจไว้ไง
ครับ
ก็ให้บัตรเขาไปสิส่วนใครไปทำผิดเฮ้ยเอาบัตรนี้ไป รีดไปไถเขาอะไรเขา ก็ยกเลิกบัตร ยกเลิกบัตรดึงคืนนี่กว่าจะพิจารณาได้ไอ้คนนี้มาเป็นตำแหน่งสวปสน.พญาไทกว่าจะให้บัตรเขา เขาย้ายไปแล้ว
ย้ายไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่รู้
ครับ
ผมไม่รู้ว่านะก็พรรคพวกกันงาน <laughs> ถ้าหวงอำนาจนะไม่ออกบัตรเขาขอมาคนนั้นและอย่าไปให้คนที่มันไม่ได้ มา คนไม่ได้ไปทำงานเนี่ยท่านไม่ต้องไปให้นี่ไปพิจารณาว่า นี่อย่าไปต้องให้คนนี้นะเนี่ยโอ้โหเขาเป็นปลัดจังหวัดนะ
อ่าครับ
สมมตินะปลัดจังหวัดนี่มันคุมทั้งจังหวัด
ครับ
ปลัดจังหวัดท่านจะไปจับใครวะ ฮะ
ครับ
แต่ไอ้อสเนี่ยหรือไอ้ปลัดอำเภอเนี่ยมันไปทำงานเนี่ยต้องให้มัน
อ่า ครับ
นะกฎหมายจะได้คุ้มตัวไอ้ เด็กพวกนี้บ้าง
ครับ
นะครับเด็กพวกนี้บ้าง มานี่มันเขาไม่มีกฎหมายคุ้มตัวคนมันก็เอาตัวรอด
ครับ
นะครับเอ้ยห่วงจริงๆบัตรปปสเนี่ย และใครไปทำงานนะ
ครับ
สมมติไอ้หมวดคนนี้ทำงานโดนร้องเรียนมานะว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะ มันไม่พิจารณาให้บัตรเลยนะ
ครับ
มันหาว่ามีประวัติปะโทนักรบมันต้องมีบาดแผล ถ้าเขาชั่วจริงก็ค่อยไม่ให้เขา
ครับ
มันต้องเอาไปมาเนี่ยนะคุณมายื่นพยานเอกสารกลางศาลนะ
ครับ
เพราะเป็นรูปถ่ายที่มันยังไม่มีห้องแถวไง ศาลท่านก็เลยดุท่าน ทนายท่านนี้ว่า เป็นดุลพินิจของศาลที่จะรับฟัง
ครับ
คุณจะมาโวยวายอะไรโอ้โหศาลเนี่ยรุ่นลูกทนายนะ
ครับ
ผมก็รุ่นลูกศิษย์ท่านนะ
สวัสดีครับผมโอ๊ค วีพีครับหลังจากที่ผมได้โพสต์ประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวน FC ทุกท่านที่มีใจบุญนะครับมาร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างโบสถ์ที่วัดไร่นะครับจังหวัดปัตตานีตอนนี้ก็มีญาติโยมหรือมี FC จากรายการผมเนี่ยเป็นจำนวนมากเลย ได้โอนปัจจัยนะครับเข้าไปช่วยตอนนี้ก็ทางวัดเองทางเจ้าวาดนะครับหลวงแดงก็ได้สามารถสร้างอาคารอเนกประสงค์สร้างอะไรเพิ่มเติมได้มากมายแล้วนี่ก็คือโบสถ์ที่เราได้สร้างไปแล้วต่อเติมไปแล้วอัปเดตภาพมาให้ดูกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็ยังสามารถโอนเงินไปบริจาคสร้างโบสถ์ให้เสร็จได้ร่วมกันกับรายการผมได้ที่ ช่องทางนี้เลขบัญชีนี้นะครับ หรือโทรไปสอบถามหลวงแดงเจ้าวาดก่อนก็ได้ที่เบอร์โทรนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีใจเมตตานะครับเราจะสร้างบุญใหญ่นี้ไปด้วยกันเตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวชาติหน้านะครับเราสร้างบุญและบุญก็จะสร้างเราขอให้ FC ทุกท่านที่ร่วมโอนเงินบริจาคร่วมกับผมนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการสุขภาพแข็งแรงนะครับหยิบจับสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจทุกประการศัตรูมุมารขอให้แพ้ภัยมีความสุขเสวยสุขในชาตินี้ปัจจุบันนี้แล้วก็เสวยสุขในชาติหน้าร่วมกันนะครับขออนุโมทนาสาธุทุกท่านครับ